กรมการขนส่งทางบกเผยวันลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ผู้ขับแท็กซี่ มอเตอร์ไซค์รับจ้าง คุณสมบัติและเอกสารช่องทางการสมัคร สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ คลิปนี้แอดมินก็มาอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังกันเช่นเคยค่ะ จากกรณีที่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ มีมติให้กรมการขนส่งทางบก เตรียมให้เงินเยียวยาช่วยเหลือกลุ่มผู้ขับรถแท็กซี่และมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่มีอายุเกินกว่า หกสิบห้า ปีนะคะ ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ยี่สิบเก้า จังหวัด หรือพื้นที่สีแดงเข้ม ตามประกาศจากสบคนะคะ ซึ่งได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ ล่าสุดนะคะ กรมการขนส่งทางบกได้เปิดเผยเงื่อนไขผู้ที่ได้รับสิทธิ์รับเงินเยียวยาการจ่ายเงิน ขั้นตอนลงทะเบียน และไทม์ไลน์การโอนเงินดังต่อไปนี้นะคะ คือต้องเป็นผู้ขับรถแท็กซี่ และรถจักรยานยนต์สาธารณะที่มีอายุเกิน หกสิบห้า ปี ก่อนวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีศักยภาพในการขับรถนะคะ มีใบอนุญาตขับรถสาธารณะ และบัตรประจำตัวผู้ขับรถสาธารณะค่ะ รถที่ใช้ประกอบอาชีพต้องชำระภาษีครบถ้วนด้วยนะคะ มีรายชื่อในฐานข้อมูลของกรมการขนส่งทางบกค่ะ ไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ แห่งพระราชบัญญัติประกันสังคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะคะ กรณีรถเช่าต้องยืนยันทะเบียนรถและผู้ให้เช่า โดยกรมการขนส่งทางบกจะทำการตรวจสอบก่อนรับสิทธิ์นะคะ มาดูการจ่ายเงินเยียวยากันนะคะ ผู้ขับรถแท็กซี่และรถจักรยานยนต์สาธารณะที่ประกอบอาชีพใน สิบสาม จังหวัดประกอบด้วย กรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร ฉะเชิงเทรา ชลบุรี พระนครศรีอยุธยา นราธิวาส ปัตตานี ยะลา สงขลา จะได้รับเงินเยียวยาในอัตรา หนึ่งหมื่น บาทต่อคนนะคะ หรือคนละ ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลา สอง เดือนค่ะ ส่วนผู้ขับรถแท็กซี่และรถจักรยานยนต์สาธารณะที่ประกอบอาชีพใน สิบหก จังหวัด ซึ่งประกอบไปด้วย กาญจนบุรี ตาก นครนายก นครราชสีมา ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี เพชรบุรี เพชรบูรณ์ ระยอง ราชบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี สมุทรสงคราม สระบุรี สุพรรณบุรี อ่างทอง จะได้รับเงินเยียวยาช่วยเหลือในอัตรา ห้าพัน บาทต่อคนค่ะ มาดูขั้นตอนจ่ายเงินและไทม์ไลน์นะคะ จ่ายเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์เฉพาะการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนสองรอบดังนี้นะคะ รอบที่หนึ่ง ระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ สำหรับรถจักรยานยนต์สาธารณะและรถแท็กซี่ส่วนบุคคลนะคะ รอบที่สองนะคะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับรถแท็กซี่ที่เช่าขับค่ะ ทางนี้นะคะ ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาตามโครงการนี้ ต้องลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ช่วยเหลือด้วยตนเอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันและเวลาราชการ ณ อาคาร หก ชั้น เจ็ด กรมการขนส่งทางบก กลุ่มวิชาการขนส่ง สำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานคร พื้นที่ หนึ่งถึงสี่ และกลุ่มวิชาการขนส่ง สำนักงานขนส่งจังหวัดทั่วประเทศนะคะ มาดูเอกสารที่ต้องใช้กันนะคะ ก็คือ ใบคำขอเพื่อรับสิทธิ์ช่วยเหลือ รับที่จุดลงทะเบียนนะคะ บัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ใบอนุญาตขับรถสาธารณะค่ะ บัตรประจำตัวผู้ขับรถสาธารณะนะคะ ทั้งนี้นะคะ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จึงขอให้ผู้ขับรถแท็กซี่ และรถจักรยานยนต์สาธารณะที่มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือ จองคิวออนไลน์ล่วงหน้า เพื่อมาดำเนินการผ่านแอปพลิเคชัน ดี แอล ที Smart Queue หรือเว็บไซต์ ได้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคมถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็ขอขอบคุณข่าวสารจากกรมการขนส่งทางบกนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ